อ่ะ แอล ดับเบิลยู หนึ่งหก นะจ๊ะ ตัวนี้งานโค้ทวู สองพันห้าร้อย อุ้ยถูกมากลูกค้า สองพันห้าร้อย บาทจ้ะ มาแล้วนี่ปึ้งปึ้ง แอล ดับเบิลยู หนึ่งหก งานโค้ทวูนะคะ ตัวนี้ก็จะคละสั้นขายาวไปนะลูกค้า ไม่ได้ระบุว่าไปไปทางเวสั้นเลย หรือว่าไปทางยาวล้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวโค้ทวูสั้นเลยจะเป็นตัว เอ็ม แอล ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวสั้นเลยจะเป็น เอ็ม แอล ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ตัวนั้นจะเป็นโค้ทวูสั้น แต่ถ้าเป็นรายการนี้นะคะ แอล ดับเบิลยู หนึ่งหก ก็จะคละรวมสั้นยาวเลยนะคะ จะไม่ค่อยติดแจ็คเก็ต อ๋อจะพวกทรงแบบทรงสูทอะลูกค้า อันนั้นจะไปอยู่ในตัว เอ็ม แอล ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ตัวนั้นจะติดทรงสูทไปนิดนึงนะแต่อันนี้ก็เน้นเป็นทรงโค้ทเป็นหลักนะจ๊ะ เนาะ มาโอเค โชว์เลยนะลูกค้าขาตัวนี้นะคะ งานโค้ทป้ายแพนด้า แอล ดับเบิลยู หนึ่งหก นะคะ แอล ดับเบิลยู หนึ่งหก อ่านี่เห็นไหม คละสั้นคละยาว คละหญิงคละชายไหมตัวนี้ ชื่อรายการเป็นโค้ทอะไรหนู มีมีระบุเพศไหม แพร มีระบุเพศไหม
เออหญิงค่ะ
หญิงใช่ไหมโอเค ตัวนี้เป็นโค้ทวูหญิงล้วนลูกค้า อุ๊ย อันนี้หนักมาก อันนี้หนักมาก มีแบบโลกว่าเลยนะเนี่ย อุ้ยลายสวยด้วย สวยมาก ลายชิโนริค่ะ แต่งด้วยขนมิง แขนข้าง ปกคอกระเป๋า สวยมาก ลูกนี้เลิศ นะคะลูกนี้เลิศเลย ลายสวยนี่แฟชั่นนะ แฟชั่น แฟชั่น feel เหมือนแจ็คเก็ตนิดนึง แจ็คเก็ตเอ่อเหมือนแจ็คเก็ตยีนอะนะคะผ้าวูนะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ไม่ใช่ผ้าวูคันนะ ตัวนี้ไม่ใช่งานผ้าวูคันนะแม่นะ มีซับในทุกตัวค่ะ ลูกค้า นี่มีซับในให้ทุกตัวนะจ๊ะ ลายสวยมาก มีแบบทั้งกระดุมนะ กระดุมซิปนะคะ ลูกค้าขาหรือว่าไม่มีกระดุมเป็นสไตล์โค้ทคลุม งานแฟชั่นแบบนี้นะคะ เป็น feel เหมือน trench coat งานโค้ทโค้ททั่วไปเนาะนะคะ ตัวนี้ราคาดีมาก สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้า สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้ะนี่มีแบบ crop ด้วยนะ เออ เหมือนอันนี้จะเป็นงานรวมๆหน่อยลูกค้าจ้ะ ของผู้หญิงจ้ะตัวนี้นะคะ นี่ อุ๊ย อันนี้ ผ้าวูล้วนเลย ลูกค้า ตัวนี้งานผ้าวูล้วนๆเลยจ้ะนะคะ ก็ตัวหนึ่งก็น้ำหนักเยอะอยู่นะ วิตีให้ประมาณ สี่สิบ บวกลบนะ สี่สิบ สี่สิบห้า บวกลบไม่เกินนี้ ลูกค้า เพราะว่างานผ้าวูอะค่ะหนึ่งตัวมันน้ำหนักบางตัวนะเป็นโลเลย โลสองโลได้เลยนะ ลูกค้า ขนาดตัววิว่าไม่ไม่ไม่น่าถึงสี่สิบเพราะว่าของ เค ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู สิบเก้า ลูกค้านับได้สี่สิบกว่าตัวอันนี้ขอตีไปสักประมาณสามสิบบวกลบได้ไหม สามสิบ สี่สิบบวกลบไม่เกินนี้ นะคะ
ลูกรีวิว จอจานศูนย์สอง
โอเคค่ะอ่ะรหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวจอจานศูนย์สองนะแม่ จอจานศูนย์สองรีวิวนะจ๊ะส่งให้ฟรีไปเลยนะรีวิวจอจานศูนย์สองส่งให้ฟรีไปเลยลูกนี้สวยมาก ผ้าช้ำน้อยมากคุณแม่แม่ดูสีก่อน นะดูสีเลยนี่งานป้ายห้อยจ้ะ งานป้ายห้อยจ้ะตัวนี้อุ้ยแล้วสีมันสดมากเลยอะดูดิ สวยมากคุณแม่ยังไง ยังไงใครจะเอาลูกนี้ไหมจอจานศูนย์เอ้ยจอจานอะไรนะ พี่พูดถูกไหมจอจานศูนย์สอง จอจานศูนย์สองโอเค ลูกรีวิวจ้ะ ลูกใหม่จอจานศูนย์หนึ่ง นะ ใช่ไหมแพรจอจานศูนย์หนึ่งลูกใหม่นะคะ ลูกใหม่จอจานศูนย์หนึ่งนะคะใครอยากได้ก้อนใหม่ก็ไปลุ้นก้อนใหม่ได้เลยแต่ถ้าเห็นรีวิวแล้วถูกใจ อยากได้ลูกรีวิวพี่ไม่อยากลุ้นแล้วค่ะคุณน้องค่ะอุ้ยงานมันสวยมากขนาดนี้นะก็รับรีวิวไปได้เลยจอจานศูนย์สองนะคะจอจานศูนย์สองค่ะ โอ้ยผ้าช้ำน้อยมากลูกค้าเหมือนคัดหัวมาให้เลย <laughs> เหมือนงานคัดหัวมาให้แล้วเหรอแรงมากลูกค้า วันนี้รีวิวไหมพรมสวมหัวไหม คะ
เจ็ดสิบเออเจ็ดสิบสองยังค่ะ
แอล เจ็ดสอง ยัง แอล เจ็ดสอง วันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยแม่เผื่อพูดตรงๆว่าเรารีวิวบ่อยมากสัปดาห์ที่แล้ววิรีวิวคนเดียวก็หลายก้อนอยู่นะลูกค้า วิพยายามจะหางานใหม่ๆมารันด้วยนะวิก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะหารหัสใหม่ๆมารันให้ลูกค้าดูทำเป็นรีวิวลงเว็บไซต์ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากลูกค้าอันนี้คืองานเลิศมากเลยอะ แอล ดับเบิลยู สิบหก ลูกค้า แอล ดับเบิลยู สิบหก นะงานโค้ดวูแพนด้าสีลูกค้าวิให้ดูสีเลยสีนางจะไม่ใช่เป็นสี monotone นะ สีจะเป็นออกสไตล์แบบครีมครีมน้ำตาลชมพูฟ้าอ่อน อย่างนั้นไปนะคะเนี่ยเห็นไหม สีน่ารักลูกค้าค่ะก็จะมีความต่างจากตัว เค ดับเบิลยู อี นิดนึงตัว ดับเบิลยู สิบเก้า ของ เค ดับเบิลยู อี คือหนึ่งเขาจะเน้นเรื่องลายลายเขาจะเยอะมากลูกค้าลายก้อนทางก้อนเลยนะแต่ถ้าเป็นตัวตัวเนี้ยนะคะจะไม่ได้เน้นลายเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นโทนเรียบๆสีเดียวอะไรทั้งตัวอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีความแตกต่างกันระดับหนึ่งอยู่ <laughs> ใครเคยเล่นก็โอเคเห็นความต่างเลยตัวนี้นะญี่ปุ่นกับจีนนะคะแต่ของจีนจะได้ความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไซส์ด้วยนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลุ้นแบรนด์เท่าไหร่ นะคะ พี่นัทพี่นัทนิทยาบอกว่าเด็กๆมียังคะโอ้เด็กๆหายากมากเลยพี่ตอนนี้ เด็กๆยังไม่เข้าเลย ยี่สิบเจ็ด จี ใช่ไหม ยี่สิบเจ็ด จี ตอนนี้ต้องรอตู้ลงอย่างเดียวแม่ เดทเด็กตอนนี้ต้องรอตู้ลงอย่างเดียวเลย ไม่มีสต็อกเลยอะตอนนี้ นะคะ ไปรอเปิดจองได้เลยนะ ลูกค้าไปรองานเปิดจองได้เลยค่ะแม่ขาช่วงนี้เป็นไม่ไม่ช่วง high season และเริ่ม low season แล้วนะคะก็อาจจะถ้ามีมาแม่ก็รีบซื้อรีบตุนไว้เลยนะ แต่จริงๆไอ้ตัวเดทเด็กอะมันขายได้ทั้งปีเลยพี่พูดจริง ๆ ขายได้ทั้งปีเลยฤดูไหนก็ช่างเดทเด็กขายดีมาก เดทเด็กยีนลิซ่านะคะเดทเด็กยีนลิซ่าเอ่อถ้าพูดถึงฤดูร้อนนะ ก็จะมีพวกแบบสายเดี่ยวสายเดี่ยวทุกงานเลยขายดีหมด ไหมพรมบางแฟชั่น งานเสื้อยืด crop งานเสื้อยืด เสื้อยืดนี่เป็นอะไรที่ basic มากขายดีอยู่แล้วนะคะเสื้อยืดชายเสื้อยืดหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขายดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็อะไรอีกอะ ของเด็กก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดทเด็กขายดีนะ แล้วก็ กางเกงไม่เท่าไหร่กางเกงไม่เท่าไหร่ แล้วก็อะไรอีกดีน้องแพร ฤดูร้อนอยากแนะนำรายการอะไรบ้างที่ขายฤดูร้อน
กางเกงขาสั้น
อ่า วาย ซี
อืม วาย ซี
วาย ซี ศูนย์ศูนย์แปดค่ะ เป็นเดรสซัมเมอร์
เดซัมเมอร์เออเดซัมเมอร์ก็เลิศนะ แล้วก็อ๋อนี่ไง อันนี้คือขาดไม่ได้เลย อ่า เสื้อมัดย้อมกับเสื้อกัน ยู วี เสื้อมัดย้อมกับเสื้อกัน ยู วี ลูกค้า rare item มาก กางเกงยีนขาสั้นหญิงขาสั้นชาย เอ็ม สิบสอง หรือว่าจะเป็นกางเกงของแพนด้า เอ้ยจำไม่ได้แพนด้าหรือไปบูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้อันนั้นขายดีอยู่แล้ว กางเกงชั้นในยกทรงขายดีทั้งปีอยู่แล้วตัวนั้นนะคะ
เออไม่เอามาเปิดไม่เคยเปิดกางเกงในชายเลย